สวัสดีครับ วันนี้แบงค์จะมาชี้แจงเรื่องการจองเก้าอี้นะครับ แล้วก็การซื้อบัตรกลุ่มปิดนะครับสำหรับชมออนไลน์ งานวันที่ 16 มิถุนายนนี้นะครับ งานหม่อมแม่แก้วปะทะดำดงนะครับ ตอนนี้เราเปิดจองเก้าอี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไปจองเก้าอี้ได้ที่ไหนนะครับ ทักไปที่ Facebook ของพี่น้ำเพชรอเนกลาภได้เลยนะครับ inbox ไปได้เลย แจ้งว่าสนใจจองเก้าอี้หม่อมแม่แก้วดำดงนะครับ และก็ห้ามทักซ้ำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทักซ้ำแชทของคุณจะไปอยู่บนสุด ก็จะช้าสุดเลยนะครับ และที่สำคัญนะครับพอทักไปแล้วเนี่ยรอพี่น้ำเพชรมาตอบกลับนะครับ บัตรก็มี 4 ราคาตอนนี้บัตร 1,000 เต็มแล้วนะครับ เหลือราคา 700 500 และก็ 300 นะครับ ยังไงก็รีบทักกันเข้ามานะครับ แล้วก็รอคิวนะครับ ย้ำนะครับว่าห้ามทักซ้ำเด็ดขาด ส่วนบัตรออนไลน์นะครับ บัตรกลุ่มปิดนะครับ ให้ทักไปที่เพจ SND Studio นะครับ เปิดไปปุ๊บ แล้วก็ทักแชทเพจ แจ้งแอดมินได้เลยครับว่าสนใจบัตรกลุ่มปิดนะครับเดี๋ยวแอดมินจะมารับยอดนะครับ ฝากทุกคนไปด้วยนะครับ งานวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งงานที่แบงค์อยากให้ทุกคนมาดูมาชมมาเชียร์กันเยอะๆนะครับหรือถ้าใครจองเก้าอี้ไม่ทันจริง ๆ ก็สามารถชมออนไลน์ได้สนุกเหมือนกันนะครับ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับ